อร่อยนะ ง่ายๆนะคะทุกคนค่ะ ใครอยากดูวิธีการทำ เพื่อนๆคะวันนี้ออนสาวยโสธรคนไกลแม่ ทำคุกกี้นะจ๊ะทำคุกกี้ oat milk chocolate chip นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไว้รอดูตอนที่สุกแล้วนะคะ ทุกคนว่าจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มาจ้า อู้ เป็นยังไงบ้างคะหน้าตาสวยงามน่ารับทานไหมจ้าทุกคนจ๋ามาเดี๋ยวออนจะมา ให้ดูนะคะอู้ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวออนรออีกสักประมาณ อ่าสักสามนาทีนะคะสามนาทีก็น่าจะโอเคนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกสามนาทีนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะจ๊ะ คุกกี้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะดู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  น่ารับทานมากนะคะพี่น้อง มันนี่ เอ่อออนก็ทำคุกกี้ไว้รอรอน้องจอยแล้วก็คุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อขอมานะคะ เดี๋ยวออนจะมาตักไอ้ใส่พักไว้ออกจากไอ้กระทะไอ้นี่นะคะ ทุกคนเพื่อที่ จะไม่ให้เขาไอ้ ร้อนไหม้เกินไปข้างล่างนะคะ ออนก็จะใช้ไอ้นี่แหละ ตักออกนะคะทุกคนค่ะ เป็นไอ้ oat milk นะคะ ไอ้ oat milk chocolate chip นะคะ อร่อยนะ ง่ายๆนะคะทุกคนค่ะ ใครอยากดูวิธีการทำ อ่าคอมเมนต์มานะจ๊ะ คอมเมนต์มาเดี๋ยวออนจะมาเฉลยว่า ทำยังไงนะจ๊ะ อ่า ที่ตักออกพักใส่ตะแกรงอันนี้ไว้ก็เพื่อที่ว่า เดี๋ยวข้างล่างเนี่ยมันร้อนใช่ไหมคะ ความร้อนเขาจะทำให้แบบว่าเดี๋ยว ข้างล่างไอ้เขาจะไหม้นะคะ ออนก็เลยต้องตักออกนะคะทุกคนอ่า ตักออกเลยนะคะ ก็ค่อยๆตักนะ อร่อยหอมหอมนะคะ หอมเลยหอมเลยหอมเลย คุณพ่อกลับมาดีใจเลยนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่า คุณพ่อขอมาหลายวันแล้วสำหรับคุกกี้เนาะ ติดใจจริงๆน้องจอยนะคะ เป็นคนทำให้คุณพ่อทานนะคะคุกกี้ ติดใจนะคะติดใจโอเคนะคะ ก็คุกกี้ของ ออนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาสวยงามน่ารับทานมากนะจ๊ะทุกคนจ้า